สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกทุกท่าน
อะไรปอนมารถเข้าลม
ล่าสุดก็มีรถคันหนึ่งนะเหมือนของพี่ชัยมากเราตอนแรก อ่าเห็นพี่โจ้บอกว่าไปรถพี่ชัยมาแล้วไปไปถ่ายวะผมก็เลยงงเอ๊ะพี่ชัยทำไมมาเร็วจังเลย ผมก็เลยสังเกตดูดีๆผมด้วยความที่ไหวพริบผมดีมากนะ ผมสังเกตเห็นนะรถของพี่ชัยจะมีจาน ยู เอฟ โอ ข้างบน
อ๋อ
ใช่เขาจะมีจาน ยู เอฟ โอ ข้างบนแต่ว่ารถคันนี้ไม่มีเพราะฉะนั้นผมก็เลยฟันธงนะเห็น
เออ
ธงขาดเลยผมฟัน ว่าไม่ใช่รถพี่ชัย เบื้องต้นล่าสุดนะ เอฟ ซี มาถึงแล้วก็ เดินถือของไหว้นะครับ
นู่นไปแล้ว
ลงมาจากรถแสดงว่าเหมือนจะมาแก้บนหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเนาะ
อืม
นะครับ เพื่อนก็
งั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา
ไปกันเลย รอแล้วก็ป้าย
ไปนะ
ไป
ไปเลย
อ่ะไม่ไปแล้ว
อ้าว เอฟ ซี มา
นี่นะ เอฟ ซี น่าจะเป็นกลุ่มที่หกที่เจ็ดนะของวันนี้
ร้อนฟ้ามาก
ร้อนเนาะ
ที่
ไปไหนไปด้วยเหรอผมต้องไปด้วยใช่ไหม อืมกัปตันพาไปนะ เอฟ ซี อยู่ใกล้กัปตันไว้ขึ้น
อ่าตะเกียงฝั่งนี้ก็มีนะคะ
ที่เหลือเหรอ ต้องตามกัปตัน
โอมเมตตาท่องคาถา
ว่าผมกลางร่มผิดที่ต้นผมมันต้องอยู่นี่
หัวใจคุณแผน
อืมดีแล้ว
โอมนะโมพุทธายะใจ
อื ม
สิบนิ้วพันนม
ยายฮันนี่ก็มาด้วยโอ
กับธูป้เทียนดอกไม้
ได้บุญเยอะนะผมเนี่ย
พวงมาลัยมาขอพึ่งบารม
อืม
เอฟ ซี ครับผมได้บุญเยอะนะสิมีร่มกลางให้พี่น้องยู
ี รอมานานผ่าน
คนแก่
ทูบเบอร์ด้วย
หนาวผ่านลม
กำลังคนแก่
กลางให้
ฝน
ได้นั่ง
คนแก่ด้วย
มาเพียงลำพัง ทนเหงาใจก็ยังไม่เจอสักที
ยายนี่รูปท้องนี่ดังไหมเจ้า
หรือต้องมนต์คาถาเสกลงพื้นธรณี
เราลองรูปท้องดิ อู้ ดังแล้วดังแล้ว อู้ดังมากเลย
แต่งขันหาบายสีกับคำขอพร
อู้เสียงดังมากเลย อุ้ย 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 อุ้ย
บนไข่ร้อยฟองลูกมาวอนขอพ่อคุณแผน
ต้องรูป รูปข้างหน้าไม่ไม่ดังเหรอ ลองดูยังบอลทดสอบ
ขอมีแฟ
อืม
กับเขาสักคน
ลอง
เขาบอกว่าถ้าคนสาวจะรูปดัง
ถ้าคนเฒ่าจะรูปไปดัง
ถ้าคนเฒ่าจะรูปไม่ดัง
อืม
กับการ
อ๋อก่อนนี้ยังสาวอยู่
สับสน วกวนกับใจดวงนี้ วอนพ่อขุนแผน
ข้างหน้าไปลองข้างหน้าดูดิ
ขอบุญบารมีโปรดช่วยชี้ทาง
เดี๋ยวเดี๋ยว อืม เฮ้ยเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว ได้อยู่
อู้ร้อนมาก
นี่นะ ข้างหน้านี่นะ
โอมนะโมท่องคาถาหัวใจคุณแผน พ่อจงดลให้มนต์สมความตั้ง
อืมเราอยู่ใกล้กันเรากับดันช่วงนี้
ใจ จะบูชาสร้อยคอเอาเหรียญพ่อมาแนบกายคงมีเสน่ห์และหลายมาใจ
อ้าวมีไปรษณีย์มา
ผู้สา
มาพี่มาพี่มาพี่
ว รอมานานผ่านหนาวผ่านลมฝนมาเพียงลำพัง
มาพี่มาพี่ มาจากไหน
ทนเหงาใจก็ยังไม่
บอกว่าฝากป้าฮันนี่นะ
ฮะ
เจอสักที
ฝากป้าฮันนี่
ของของป้าฮันนี่ป่ะเนี่ย
ต้อง
ของภูผาชัยชาแนล
โอ้ฝากป้าฮันนี่นั่นนั่งเขาบอกอยู่พี่ เออนี่นั่งอยู่นี่
แต่งขันหา
พี่พี่มานาก็จัด
เออ จดหมายรักจากผู้บ่าวส่งถึงคุณยายฮันนี่ เอาแล้วครับ
ให้เราฝากไป
อ่ะ
อันนี้ไปนู่นอันนี้อันนี้วัดจันลอย
โอ้นี่วัดจันลอยป่ะนี่เราอยู่
ให้ไปนู่น
ให้เราไปใส่ละ
ไปอยู่บ้านพักเรา
โอ้นี่อยู่บ้านพัก
โอเค
ฝากความคิดฮอดเราอีกเด้อ
แผ่นทอง อ๋อ ใช่ไหม ช่วงนี้จะมีแผ่นทองมาส่งเยอะมากเลยวันละเป็นสิบสิบเที่ยวเลย
ค่ะ
เพราะว่า
ทั้งวัน
บารมี
นี้อยู่ในช่วงที่เรากำลัง แผ่นทองคนที่มีศรัทธาเนาะ ครับอยากจะเอาแผ่นทองเขียนสลักชื่อ แล้วก็ไป นะ ไว้ในตัวขององค์ปู่นะ ก็สามารถส่งมาได้นะ
เข้าร่มก่อนครับร้อนเข้าร่มก่อน
มีศาลารับรองอยู่ด้านโน้นนะ
อ่านั่งศาลาได้ค่ะ
ศาลาด้านนู้นครับนั่งได้
ศาลาด้านหลัง
มีศาลารับรองนะ ในอนาคตศาลานี้ก็จะติดแอร์ใช่ไหม
สาราธิดาเศรษฐีนะ
ถ้าเกิดศาลาติดแอร์เนี่ยคงไม่มีคงจะเต็มไปด้วยผู้คนเนาะ
อืม
อากาศวันนี้ก็ค่อนข้างที่จะร้อนนิดหน่อยนะครับทุกท่าน
สลับกันเนาะสลับ
มีจะนิดหน่อย
อืม
สับเปลี่ยนบางทีก็มืดบางทีก็ร้อนขึ้นมา
อืมเป็นเพราะกัปตันกลางร่มนี่แหละ
ครับผมพกร่มมาเลยวันนี้
อากาศมันเลยแปรปรวน
วันนี้ทิ้งร่มไม่ได้แล้ว
สังเกตดูเวลาฝนตก แล้วเวลาฝนกำลังจะตกนะ
ขอพรนะคะ
เขาก็ไม่ให้กางร่มไม่ให้อะไรก่อนนะให้มันตกก่อน
นะครับอัปเดตล่าสุดเนาะมี
เอฟ ซีเพื่อนก็
เอฟ ซี มาจากกทมนะวิ่งตรงจากกทมมา ไหว้องค์ปู่นะครับมีผลไม้
โอ้ยสิได้ออกกล้องคนละหมด
มาถวาย
ครับมาแถลงข่าวนะครับ ไปยังไงมาอย่างไหนบอกให้ฟังนะ
นะ อยากมาไหว้ปู่ก็เลยมาค่ะ
โอ้ อยากมาไหว้ปู
จ้า
เดี๋ยวเข้าร่มก่อนครับเข้าร่มกันก่อน
ขึ้นมาถือ ว่าได้ลงบอกว่าหัน
โอ้ย จี พี เอส พามาแนวหลงอยู่ จ้า
อืม จี พี เอส พามาเนาะ
ค่ะ
ขึ้นไปนั่งบนศาลาก่อนก็ได้ครับ
จ้า
นั่งรับแดดก่อน
ตอนเรามาครั้งแรกทำไมเราหลงทีบเนาะ ก็หลงซ้ายหลงขวา เอ๊ะ
มาจากกรุงเทพนะฮะ
อันนี้ก็
โอ้ยแล้วบ่ได้เจอลุงพลป้าแตนเนาะ
ครับผมเพิ่นไปคูณละเพิ่นไปพวกกอก
จ้า อืม
นี่จะเป็นบรรยากาศล่าสุดเนาะ เอฟ ซี ท่านนะ
ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยครับตามสบายนะครับ
พ่อถ่ายเอารูปปู่หน่อย แสงมันบ่มี ได้ปะ
มันจ้าแม่
แดดแรงครับแดดแรง
ใช้ลม
จ้า
ใช้ลมก็ได้
นะคะนี่ค่ะ
ถ้าอยู่ในร่มเลยไหมพ่อ
อ่า นี่นะคะ แผ่นทอง
ใช้ลมก็ได้
มาเลยนะคะนี่ค่ะ คุณสุภาสุกาพรนะคะสุภาพรนะคะเนาะ นะคะ รัชโอกาสนะคะ เดี๋ยวจะได้แจ้งให้ทราบนะคะว่าได้รับแผ่นทองแล้วก็จะทำการ หย่อนลงให้นะคะ
อ้าว เอฟ ซี มาจากกรุงเทพครับ มาไหว้ปู่นะฮะ ขอลงคลิปกันครับพี่น้องบรรยากาศทุ่งนาลุงพลครับ